กสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เอาแบบฉบับเริ่มต้นเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่ และผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกม NFT นะครับ Morning Moon นะครับ Village นะที่สามารถนะครับทำรายได้ให้กับเรานะครับ เป็นค่าขนม หรือใครที่เป็นนักลงทุนเนี่ยบอกเลยว่า เป็นเกมที่ทำกำไรในเกม NFT ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้รู้ ระบบนะครับ ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากครับ และในอนาคตเนี่ยคนจะเข้ามาเล่นกันค่อนข้างเยอะครับสำหรับเกม NFT เกมนี้นะครับ ซึ่งเกมเป็นเกมเครือของ Bitkub นั่นเองนะครับ ซึ่งจะใช้กระเป๋าของ Bitkub นะครับ เชื่อมโยงกับเกมนะ เอาแบบเริ่มแรกเลยไหม เริ่มแรกนะครับ เราต้องไปสมัครนะ ผมจะพูดแบบไวๆเลยนะครับ ในขั้นตอนแบบนี้นะ เดี๋ยวถ้าใครสงสัยหรือยังไงก็ทักเข้ามาในเพจผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะ โอเคครับ เริ่มแรกนะครับ เราเข้าไปที่เว็บนะครับผม สำหรับเว็บ Bitkub Next นะครับเราเข้าไปเว็บ Bitkub Next เสร็จปุ๊บ เราสมัครล็อกอินอะไร มันจะไม่ยากนะครับผม แต่เราต้องมีบัญชีของ Bitkub ด้วยนะครับ เพื่อเชื่อมโยงในการที่จะเอาเงินนะครับ พอเราได้เงินจากเกมแล้วเอาเงินเข้า Bitkub แล้วก็ไปถอนนะครับ แต่กระเป๋า Bitkub Next นะครับ จะเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างเกมกับ Bitkub นั่นเองนะครับผม พอเราสมัครเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเข้าไปในลิงก์เกมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปนะครับ เราก็เข้าไปในเกมนะครับ พอเราเข้ามาในเกมนะ มันก็จะโล่งนะครับ ผมไม่มีแปลงอะไรนะ เรามาดูในส่วนของแปลงก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยนะ ที่ผมจะแนะนำนะครับผม แปลงเนี่ย สายฟรีนะครับผมจะเน้นไปที่สายฟรีแล้วกันนะ ผมจะยังไม่เน้นในเชิงของสายลงทุนนะครับผม เพราะว่าสายลงทุนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูในเรื่องของค่าเหรียญด้วยนะครับ ว่าเราจะลงทุนเท่าไหร่ เราจะถึงจะได้ผลตอบแทนยังไงประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในสายฟรี สายฟรีเนี่ยเราจะสามารถปลูกได้ 3 แปลงนะครับ ซึ่งจะเป็นแปลงมะเขือเทศนะ tomato นะครับแปลงข้าวโพด corn นะ แล้วก็แปลงกระหล่ำนะครับผม จะ 3 แปลงนี้นะ พอเราสร้างเสร็จนะครับ เรามาดูในส่วนของ รายละเอียดนะครับ ในแต่ละแปลงนะว่าผลตอบแทนของมันเนี่ยจะได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งใน 1 วันนะครับ เราต้องไปหาเมล็ดพันธุ์นะครับ จากการฟาร์มของเรานะในการเข้าป่านะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ เราได้จากไหนนะ เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของรายได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดว่าเมล็ดพันธุ์หาได้จากไหนนะครับ ที่เราจะนำมาฟาร์มนะ ในส่วนของ seed นะครับผม seed นี่ก็จะเป็นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่เราลงไปในแปลงนั้นนะครับนี่สมมุติว่าผม มีแปลงนะครับมะเขือเทศนะนี่ผมก็ลงไป 94 เมล็ดพันธุ์นะครับผม แล้วก็เขาก็จะบอกว่า product นะครับผม เราจะได้ผลผลิตต่อวันเนี่ยอยู่ประมาณ 2.13 ผลก็คือเราจะได้ tomato นะครับอยู่ที่ 2.13 ผลนะ แล้วก็ tomato earn นะครับเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ผลผลิตเราอยู่ประมาณเท่าไหร่ 0.88 นะครับผลนะแล้วก็ในเวลานะครับ38 ชั่วโมงและเขาก็บอกว่านะครับผม เราต้องเก็บเกี่ยวนะครับต้องเผื่อไว้ด้วย 1-2 ชั่วโมงนะครับถ้าเราไปเก็บเกี่ยว ช้ากว่านั้นนะครับจะทำให้พืชเราเน่านะครับเราจะไม่ได้ผลตอบแทนนะถ้าพืชเน่านะครับอันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเค เรารู้แล้วนะครับผมว่าผลตอบแทนในแต่ละแปลงนะครับสำหรับสายฟรีนะเราได้มาจากไหนนะครับฉะนั้น พอเราไปหาเมล็ดพันธุ์นะครับ เราจะหาได้จากไหนก็คือการเข้าป่านั่นเองมาเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของการเข้าป่านะครับ เรามาตรงนี้นะแมปปั๊บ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  นี่การเข้าป่านะครับเขาก็จะบอกว่านะครับใน1วันเนี่ย นี่ก็คือstone นะครับ stone ในการเข้า จะใช้ค่าเข้านะครับใน1 stone นะครับต่อ1รอบนะครับก็คือภายใน2ชั่วโมงนะครับเขาจะให้ stone เราฟรี1 stone นะครับงั้นก็แสดงว่าใน1วันนะครับมี24ชั่วโมงเราจะได้12 stone ในการเข้าต่อรอบต่อ1วันนะครับ ต่อ1วันนะครับผมเราจะได้เข้าอยู่12รอบในการเข้าป่าไปฟาร์มนะครับฉะนั้นนะครับผมการฟาร์มเราก็กดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของเรื่องแตกต่างนะครับว่าเข้าฟาร์มยังไงให้คุ้มหรือยังไงนะ ปะ พอเราเข้ามาใน ป่านะครับมันก็จะเราก็จะเดินมันก็จะมีอยู่2 map นะใน map นี้นะครับเรากดเข้าไปดูตรง map ก่อนแล้วกันนะครับผมจะแนะนำนะ map ที่เราสามารถเข้าได้นะครับก็คือ map ตรงนี้นะครับผมตรงด้านซ้ายมือนะที่ปลดล็อกนี้ครับผมแล้วก็ map ข้างล่างนะครับแต่ที่ผมแนะนำจริงๆก็คือถ้าเราฟาร์มเริ่มแรกนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยมาตัดไม้นะครับที่ map นี้ดีกว่านะครับ map แรกนะที่ผมเข้านะมันก็จะมี อยู่2พื้นที่นะครับที่ให้เราเข้านะสำหรับ map นี้นะครับมันก็จะมีพวกกล่องนี้ครับเราก็ทุบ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 ไปเลยนะครับผมมันจะได้ไม้นะครับไม้มาบ้างผลไม้มาบ้างนะครับแล้วแต่เรานะอันนี้ก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆนะครับเดินทั่ว map นะครับเพื่อที่จะไม่สูญเสียรอบนะครับผม จะอธิบายในเรื่องของค่า Energy แล้วกันนะครับผมใน Energy ใน1รอบนะครับเขาจะให้เรามา100 Energy นะครับผมซึ่งการทุบ หรือว่าการตัดไม้นะครับผม แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับเรื่องของเทคนิคการฟาร์มหรือยังไงนะครับให้มันคุ้มไม่คุ้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปพูดในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ซึ่งการหานะครับในพื้นที่ของการฟาร์มนะ มันจะมีของที่มีค่าอยู่นะครับผม มันจะมีของที่มีค่าอยู่ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะพูดหลังจากนี้นะครับหลังจากเข้าป่านะก็ ในการเข้าป่าของเรานะครับเราจะมี100 Energy ถ้าเป็นสายฟรีนะครับเดี๋ยวผมถอดขวานก่อนนะ อย่างนี้นะครับผมเริ่มแรกนะครับ ในการตี1ครั้งไม่ว่าจะเป็นการทุบหินหรือว่าการตัดต้นไม้นะครับเขาจะใช้4 energy นะ4 energy ก็คือถ้าสมมุติว่าเริ่มแรกเลยคือสายฟรีนะครับ4 energy ในการตีไม้นะครับตัดไม้เนี่ยจะตีอยู่5ครั้งเราจะสูญเสีย energy อยู่20 energy นะครับสำหรับสายฟรีเลยนะ ก็ ฉะนั้นนะครับผมเราต้องไปหาขวานนี่ขวานนะครับผมตัดไม้ 10% นะครับขวานนะตัดไม้ 10% นะครับ ก็คือมันจะทำการลด energy ลงลบ 10% นะครับลบ energy นะจากที่เราตีอยู่4นะครับ1ครั้งต่อ4 energy นะครับมันก็จะลบให้เรา 10% นะครับผมเราใส่ขวาน2อันแล้วก็แหวนนะครับแหวนก็จะเป็นแหวนตีไม้นะครับ damage บวก2นะครับผมอันนี้เป็นรายละเอียดเชิงลึกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับแต่สายฟรีจะเสีย energy ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเรามี2ของพวกนี้นะครับเพิ่มเข้ามาในตัวเนี่ยจะทำให้เราตัดต้นไม้ได้3ครั้งนะครับแล้วก็ประหยัด energy ลงนะครับมันจะตีครั้งละ 3.2 เห็นไหมครับตรงนี้นะเห็นไหม มันจะสูญเสีย energy อยู่ 3.2 แต่ถ้าไม่มีขวานนะครับจะสูญเสียอยู่4 energy ผมจะตีประมาณ3ครั้งนะครับซึ่งในการฟาร์มนะครับเราจะหาอะไรมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เว็บละกันนะครับสิ่งของที่มีค่า เว็บไซต์ Megaland นะครับซึ่ง Megaland เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ตลาด NFT นะครับของเกมนี้นะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างนะที่เราสามารถนำมาขายที่เป็นเงิน NFT ได้นะครับซึ่งเว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของราคาของนะครับที่เราฟาร์มแล้วถ้าเราเจอนะครับมันจะทำให้เรานำมาขายและสร้างรายได้ได้นะครับผมซึ่ง การขายนะครับก็จะมีแบ่งออกอยู่2วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือนำมาขาย มีอยู่3วิธีนะครับ3วิธีนะวิธีที่1ก็คือมาขายใน Marketing ของ Megaland นะครับผม Megaland เนี่ยก็เชื่อมโยงกับBitkub Next ของเรานั่นเองนะครับนี่ตรงนี้นะ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นนะครับถ้าเราได้ของที่เราฟาร์มนะครับอย่างเช่น ดอกไม้นะครับนี่ดอกไม้นะรังผึ้งนะครับผมรังผึ้งนะขวานเห็นไหมขวานเนี่ยก็ขายได้1ลูมี่เลยนะครับ เนี่ยของที่เราฟาร์มในป่านะ ถ้าเราเจอของพวกนี้นะครับอย่างเช่นกล่องนะครับนี่กล่องฟ้านะที่เป็นของที่มีมูลค่านะครับผมเดี๋ยวผมจะตีเป็นเงินบาทไทย rate เงินปัจจุบันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรังผึ้งนะรังผึ้งเนี่ยจะ 0.1 ลูมี่นะครับรังผึ้งนี่เป็นสิ่งที่คนต้องการมากนะครับเพราะว่ามันนำไป craft ของ ที่สำคัญเนี่ยได้นะครับแล้วก็เอามาขายในตลาดได้นะครับถ้าใครมีก็เก็บไว้นะครับหรือนำไปขายในกลุ่มได้นะ อันนี้คืออย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมพูดในส่วนของราคานะดอกไม้สีเหลืองเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 12-13 บาทนะครับ รังผึ้งอยู่ที่ประมาณ2บาทนะ แล้วก็ขวานนะครับขวานเนี่ยจะค่อนข้างแพงนะครับอยู่ที่ประมาณ30 บาท25 บาทถึง30 บาทนะครับขวานแล้วก็มันขึ้นอยู่กับค่า status ด้วยนะครับอันนี้ ลบค่า Energy ลง 9 นะครับ อันนี้จะเชิงลึกแล้วนะเดี๋ยวผมจะพูดไปเป็นราคาแล้วกันนะครับถ้าเป็นดอกไม้สีชมพูเนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ20 บาทนะครับผมอันนี้20 บาทเลยนะถ้าเป็นกล่องนะครับกล่องสีฟ้าอย่างนี้ก็40 บาทนะครับแล้วแต่ของมันจะแรขึ้นแรขึ้นแรขึ้นนะครับเราสามารถนำมาขายในตลาดเมกาแลนด์ได้นะครับอย่างที่2นะครับเราสามารถนำไปขายได้ที่ไหนนะครับเราสามารถนำไปขายได้กับ NPC ในเกมเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนะครับอย่างที่3ขายได้ที่ไหนขายได้จาก P2P นะครับระหว่างคนเล่นนะครับผมคนเล่นก็คือเราเข้าไปในกลุ่มนะครับแล้วก็ติดต่อซื้อขายนะครับแล้วจากนั้นนะครับเราเข้ามาตรง Bitkub Next พอเราเข้ามา Bitkub Next นะครับเรากดตรง NFT นะครับเรากดตรงMorning Way Game นะครับMorning Moon นะแล้วทีนี้มันจะโชว์แสดงนะครับของไอเทมที่เรามีนะแล้วพอเราตกลงซื้อขายกันได้นะครับสมมุติว่าเราจะส่งขวาน เราตกลงเข้าไปแล้วนะครับสมมุติว่าขวาน50 บาทนะ จะทำการ โอนไปให้นะครับก็ให้เขาโอนเหรียญหรือโอนเป็นเงินสดอะไรมาให้เราก็ได้นะครับเราก็ต้องทำการส่งนะ เราก็เชื่อมโยงแล้วเราก็ใส่เบอร์เขาไปนะครับว่าเบอร์เขาเบอร์อะไรนะครับใส่เข้าไปแล้วก็กดส่งเลยนะครับแล้วก็ทำการ ตกลงซื้อขายกันระหว่าง P2P ผู้เล่นได้นะครับผมอันนี้ก็จะมีอยู่3วิธีนะในการที่เราจะทำการซื้อขายนะครับมาในการเข้าป่า1ครั้งนะครับเราจะหาของที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับว่าของทุกอย่างมีค่าหมดนะครับผมสามารถทำเป็นเงินได้ทั้งหมดเลยนะครับ1วันเนี่ยผมบอกเลยว่านะครับผมสามารถทำได้ขั้นต่ำ300 บาทเลยทีเดียวนะครับผมมาจากไหนเดี๋ยวผมจะไปคำนวณใน คลิปนะครับผมให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันได้ยังไงนะก็คือเราก็ตัดไม้เนี่ยครับผมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพูดว่าไม้ที่เราตัดเนี่ยมันมีมูลค่านะครับสามารถทำเป็นเงินได้อีกด้วยนะครับผม แล้วก็พอเราฟาร์มไปเราเจอของที่มีค่าเราก็นำไปเป็น ขายของในตลาดแล้วก็เป็นเงินนะครับ เงิน NFT ได้นะเราก็ตัดไปเลยนะครับตัดไปเรื่อยๆพอเราเจอกล่องเราก็ทุบกล่องนะครับ ผลไม้เขียวนะครับก็ทำเงินได้จริงๆนะครับ ก็ตัดไปเลยนะครับตัดไม้ตัดไม้ แล้วแต่ละรอบนะครับมันจะ drop ของยังไงให้เราบ้างนะครับ บางรอบก็ไม่ได้อะไรนะครับบางรอบก็ฟรีนะเหมือนรอบนี้แหละ รอบนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ผลไม้เขียวนะรอบนี้ ตัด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 ครับผม ถ้าไม่มีอะไรก็ ทุบกล่องครับผมนี่ผลไม้เขียวหน้าก็ได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราออกไปในเกมนะครับว่าของที่เราฟาร์มเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรบ้างนะ ปึ๊บ ผมออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งของที่เราได้นะครับเราเข้าไปตรงที่กระเป๋าเรานะครับนี่เราเห็นไหมเราจะได้ ส้มเอ้ยไม่ใช่ดิแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวกล้วยอย่างเงี้ยนะครับผมที่เราฟาร์มมาได้นี่ก็จะมีรังผึ้งอยู่6อันนะครับผมเห็นไหม ก็จะมีไม้นะครับหินที่เราฟาร์มมาเมื่อกี้นะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะครับถ้าใครแบบ โชคดีหน่อยนะครับในรอบนั้นถ้าเจอดอกไม้นะครับอันนี้ดอกประมาณ12บาทนะครับถ้าเวลาเราขายนะแต่ถ้าเราไม่ขายแบบ P2P หรือคนทุกคนนะครับ แบบคนต่อคนนะเราก็เข้ามาหาตรงนี้ครับผม คารี่นะ ชื่อ NPC ตัวนี้นะครับคารี่นะเราก็กดเข้าไปเลยครับนี่เราก็จะสามารถขายดอกไม้ได้นะครับในราคา 0.69 ลูมี่นะให้กับ NPC เลยนะครับเราก็จะได้เหรียญลูมี่ตรงนี้นะครับ1ลูมี่ตอนนี้อยู่ที่25 บาทนะครับผมก็คำนวณเอาเองนะครับว่ามันจะเป็นเงินอยู่ประมาณกี่บาทนะเดี๋ยวผมจะพูดในท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมใน มันจะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นประมวลผลว่าฟาร์มเรามีมูลค่าเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ทำแปลงกี่แปลงนะครับ โอเค การที่เราจะขายดอกไม้อะไรเนี่ยให้กับ NPC ได้นะครับเราต้องมีเลเวล2นะครับ ค่าสนิทนะของคารี่เนี่ยต้องเป็นเลเวล2นะครับการที่จะทำให้มันเป็นเลเวล2เราต้อง นำ มะเขือเทศนะครับข้าวโพดนะกะหล่ำปีนะครับที่เป็นผลผลิตมาขายให้กับคารี่นะครับแล้วมันจะมี ขีดตรงนี้นะครับพออัพเป็นเลเวล2เราก็จะสามารถกด sell ได้เลยโดยไม่ต้องนำไปขายที่เว็บเมกาแลนด์หรือว่า P2P กับคนนะครับผมโอเคนะ ของที่เราได้เมื่อกี้นะครับเราจะเอามาทำอะไรนะครับผมก็คือถ้าเราได้ดอกไม้ก็นำไปขายในเมกาแลนด์ก็ได้นะครับเริ่มต้นนะสำหรับสายฟรีนะครับที่ยังอัพคารี่ไม่ได้ถึงเลเวล2นะ ก็ รังผึ้งก็เอาไปขายในเมกาแลนด์ก็ได้นะครับมันก็จะได้เป็นเหรียญลูมี่อย่างนี้นะครับตอบแทนมาให้กับเราได้ด้วยนะครับผมโอเค ของที่เราได้มานะครับเราต้อง ที่สำคัญเริ่มแรกเลยเราต้องเอามา craft นะครับผม craft ทำไมครับเราต้องเอามา craft กับ NPC ตัวนี้เพื่อให้ NPC นี้เป็นเลเวล2นะครับพอเลเวล2เสร็จปุ๊บเนี่ยของผมเพิ่งทำให้เป็นเลเวล2ได้นะครับผมเมื่อวานนะ เนี่ยถ้าเราเอามาเราก็มา craft ตามนี้เลยครับถ้าผม craft เป็นแบบนี้นะครับมันก็จะใช้แอปเปิลนะครับแอปเปิลแดง1ลูกแอปเปิลเขียว1ลูกนะครับก็ craft ตัวนี้เราก็จะได้ค่าสนิทนะครับนี่บวก8นะ forward นะครับก็คือค่าสนิทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรังผึ้งนะครับก็เอามา craft อย่างนี้นะครับถ้าเรามีรังผึ้ง มันก็จะบวก10 forward นะครับก็จะได้ค่าสนิทขึ้นมานะครับถ้ามันเป็นเลเวล2นะครับเราจะสามารถ craft ขวานได้นะครับผมนี่การ craft ขวานนะครับมันก็จะมีการสุ่มค่า status ให้เราด้วยนะครับไม่ใช่แบบมันจะเป็นลบ 10% ให้กับเราเลยนะมันจะมีลบ 10% ถึงลบ 6% นะครับเพื่อที่จะได้ขวานและนำไปขายในตลาดนะครับผมถ้าใครไม่มีก็สามารถ craft แล้วก็นำไปใช้ให้กับ ID รองก็ได้นะครับผม ก็จะมี craft ขวานตีหินนะครับอันนี้ตัดหญ้านะอันนี้คนไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหญ้ายังไม่มีระบบเข้ามานะครับว่าจะเอาหญ้าไปทำอะไรนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับพอสิ่งที่สำคัญนะครับทำไมคนถึงต้องการของมา craft หรือว่าต้องการรังผึ้งนะครับอย่างมากๆทำไมรังผึ้งมันถึงขายดีในเกมนี้เพราะว่าเขาต้องการเอารังผึ้งนะครับมา craft เป็นกำไลนะครับเป็นกำไลหรือแหวนนะครับเพราะว่าแหวนหรือกำไลเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับมันจะทำให้ มี damage ในการตีไม้นะครับก็คือปกติเราจะตี5ครั้งนะครับถ้าเป็นสายฟรีแต่ถ้าใส่แหวนเข้าไปแล้วนะครับบวก2กับบวก1อะไรแบบนี้จะตีได้3ครั้งแต่ถ้าใส่แหวนบวก2กับบวก2แล้วก็ไปบวกค้อนที่มี damage บวกขวานที่มี damage ที่แบบสูงๆหน่อยนะครับไม่ใช่ขวานแบบขั้นหนึ่งนะถ้าเป็นขวานที่มี damage จะทุบแค่2ครั้งและอัปเกรดขึ้นไปอีกถ้าเป็นสายแบบ หาของดีๆได้จริงๆก็ตีไม้แค่1ครั้งนะครับมันก็จะประหยัด energy ทำให้เราฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็จะนำมา craft ตัวนี้นะครับเพื่อหากำไรนะครับตีไม้บวก2อะไรแบบนี้บวก1อะไรแบบนี้มันก็จะขายในตลาดได้ไวมากขึ้นนะครับผมหรือไม่ก็เป็นทุบหินนะครับเพื่อหาแร่อย่างเงี้ยครับผมมันก็จะทำให้ สร้างรายได้ได้แบบ ค่อนข้างเยอะมากครับผม ค่อนข้างเยอะมากนะเมื่อวานผมก็ craft ขวานนะครับขวานผมก็ได้ขวานตีไม้-10นะครับมาอยู่ประมาณ2ชิ้นนะครับผมก็นำไปขายในเมกาแลนด์นะครับเนี่ยผมก็จะได้ผลตอบแทนมาก็คือเป็นลูมี่นั่นเองนะครับนี่ก็คือลูมี่ที่ผมได้จากการขายของนะครับเมื่อวานนะก็เป็น20ลูมี่20ลูมี่เราก็คำนวณเอาเลยครับผมลูมี่ละ25 บาทนะก็จะตกอยู่ประมาณเท่านั้นแหละนะครับผม ฉะนั้นนะครับมาเรามาที่ NPC ตัวอีก1ตัวนะครับเราไปตีไม้ใช่ไหมตีไม้ได้หินนะครับผมมาเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็คือเรามาหาลุงแจ็คเลยครับผมนี่ตรง NPC ลุงแจ็คนะเพื่อนำมา craft นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับผมเพื่อที่จะนำไปปลูก ที่ผมพูด รอบแรกเมื่อกี้นะครับผมว่าการปลูกเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับเราก็ craft เลยนะครับนี่ craft ทุกๆครั้งนะครับจะใช้ไม้10ไม้10นะครับในการ craft มะเขือเทศเนี่ย ไม้10จะได้1เมล็ดผลนะครับในการเพาะปลูกนะ จะได้ seed นั่นเองนะครับในคำศัพท์นะครับผมโอเคพอเราได้นะครับผม เราก็มาที่ฟาร์มเลยนะครับ พอมาที่ฟาร์มก็นำมาเพาะปลูกอย่างนี้นะครับผมพืชมันก็จะโตนะนี่มันก็จะมีบอกว่าเนี่ยผมลงไป94ผลนะครับที่ผมได้จากการฟาร์มนะที่ผมได้จากการ craft เมื่อกี้นะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณ94ผลนะครับแล้วผลตอบแทนก็จะได้ 2.12 ผล 2.12 ผลคืออะไรนะครับ 2.12 ผลก็คือ tomato นะอย่าสับสนนะครับอันนี้คือ seed ก็คือเมล็ดพันธุ์ seed ที่จะ เพาะปลูกแล้วได้ผลของ Tomato นะครับมันก็จะได้ต่อวันก็คือ 2.12 ผลต่อวันนะครับผมพอได้ 2.12 ผลต่อวันใช่ไหมเราจะไปทำอะไรนะครับ มันก็คือผลผลิตนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมขายไปแล้วนะ มันก็เลยไม่มีนะครับมันก็จะเป็นผลผลิต tomato นะครับพอเราได้ผล tomato นะถ้าเป็นสายฟรีเลยนะครับผมก็จะสามารถขายได้เลยนะนี่เราก็นำมาขายนะครับให้กับ NPC Carry ตรงนี้นะครับผม ผลผลิตที่ได้นะอย่างเช่นผมมีผลผลิตอยู่ของ corn นะครับอยู่ที่ 0.62 นะคือตรงนี้นะครับก็คือเมล็ดข้าวโพดที่ผมได้นะนี่ก็คือผมเก็บผลผลิตมานะครับเมื่อวานนะก็ได้ 0.46 0.46 ก็นำมาขายให้กับคารี่เลยนะครับกด max ตรงนี้นะครับเห็นไหม เขาก็จะสรุปให้เรานะครับว่าที่เราขายไปนะ 0.46 นะครับเราจะได้ลูมี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือลูมี่นะ 0.044 ลูมี่นะครับผม 0.44 ลูมี่นะสมมุติว่าผมจะกด confirm ขายไปนะครับผมนี่ปั๊บ ผมไม่สมมตินะผมจะขายเลย <laughs> พอเราขายแบบนี้นะครับเงินลูมี่นะครับก็จะมาขึ้นตรงนี้นะนี่ นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมเงินลูมี่มันก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับผมมา เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าในลักษณะ product เป็นยังไงขายยังไงนะครับในส่วนของเรื่องของการลงทุนนะครับแปลงลงทุนเนี่ยผมจะไม่พูดนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวเราไปพูดในคลิปหน้าดีกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับในการซื้อเหรียญนะครับเพื่อที่จะเอามาเพาะปลูกแล้วก็ได้เป็นผลกำไรอะไรแบบนี้นะนี่ มันก็จะมีหลายเหรียญนะครับหลายเหรียญหลายแปลงที่ให้เราเพาะปลูกแต่เราจะพูดถึงสายฟรีนะครับจะมีอยู่3แปลงประมาณนี้นะ มา ฉะนั้นนะครับเรามาดูในเรื่องของรายได้นะครับที่สายฟรีได้แบบจริงๆจังๆเลยนะครับ ผมจะลองคำนวณให้เพื่อนๆดูนะถ้าวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆเข้าป่านะครับเพื่อนๆเข้าป่าเพื่อนๆได้อะไรนะครับเรามาที่ตรงประมาณเว็บไซต์นี้ครับผม คือเว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์นะครับในการ เขาเรียกว่าระบบหลังบ้านของ ฟาร์มเรานะครับซึ่งระบบหลังบ้านของฟาร์มเรานะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับว่าฟาร์มเรามีอะไรบ้างนะครับนี่คือมูลค่าฟาร์มเนี่ยครับผมมีอยู่จำนวนเงินอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือมันจะรวมทั้งหมดเกี่ยวกับลูมี่ที่ผมมีนะครับนี่ก็คือมูลค่าในกระเป๋านะอันนี้ก็คือลูมี่นะครับก็คือ20ลูมี่ที่ผมมีนะมันก็จะคำนวณให้นะครับแล้วก็มูลค่าฟาร์มนะครับ1,830 ก็คือมันจะรวมทั้งหมดนะครับมูลค่าฟาร์มก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งเมล็ดพันธุ์นะครับ ของที่อยู่ในตัวของผมนะครับมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะนี่มันก็จะบอกทั้งหมดนะครับแล้วก็มันจะเป็นผลรวมประมาณนี้แล้วก็ในกระเป๋านะครับเขาก็จะบอกว่ายอด Bitkub ยอดลูมี่ของเรามีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกให้หมดนะครับผม corn นะครับมาเมล็ดพันธุ์ เนี่ยมันก็จะมีราคาของพวกเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับอยู่ประมาณกี่บาทอะไรแบบนี้นะครับ เว็บไซต์นี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปดูได้นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นี้มันสามารถเช็คราคาของได้นะครับ นี่เราสามารถมาดูราคาของว่า ถ้าเราฟาร์มได้นะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเวลาเราจะไปขายในตลาดเนี่ยเราจะขายในราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นะเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปฟาร์มนะครับ แล้วเพื่อนๆไปเจอกล่องนะครับ กล่องนี้นะครับก็คือกล่องฟ้านะcrossing box นะครับ เราก็ดูราคาวันนี้นะครับ ถ้าเราจะไปขายในเมกาแลนด์นะนี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราขายในเมกาแลนด์ง่ายๆเลยครับ เราเข้ามาตรง My Collection นะครับ มันจะต้องเชื่อมกับBitkub นะครับผม My Collection นะ เรากดเข้าไปตรง My Collection นะครับผมเนี่ยมันก็จะบอกของไอเทมของเราทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในกระเป๋าของเรานะ สมมุติว่าผมจะขายดอกไม้อย่างเงี้ยนะครับผมนี่ผมก็ตั้งราคาไปเลยครับ ตั้งเป็นเหรียญลูมี่ก็ได้นะครับ หรือตั้งเป็นเหรียญอะไรก็ได้นะที่เพื่อนๆอยากตั้งนะครับ แล้วก็ตั้งราคาไปนะครับ เราก็ไปดูราคาตรงนี้นะครับว่าเขาขายกันอยู่เท่าไหร่วันนี้นะครับ กล่องฟ้านะครับ 1.47 ลูมี่ 1.47 ลูมี่ก็อยู่ประมาณ 35-40 บาทนะครับผมนี่นะ ถ้าเราขายได้นะครับผมกล่องฟ้านะครับ 1.5 ลูมี่อย่างเงี้ย เราก็มาเช็คตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือรังผึ้งนะครับ รังผึ้งก็ 0.1 ลูมี่อยู่แล้วนะครับ 0.1 ลูมี่อยู่ประมาณ 2 บาทนะต่อรังนะครับผม เวลาเราเจอใน map นะครับ เราจะได้ 2 รังนะ เจอ 1 รังใหญ่ใน map นะครับ พอเราเก็บแล้วเราจะได้2รังนะครับ ก็คือตกรังละประมาณ 4 บาทนะ สำหรับรังผึ้งนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ขวานนะครับนี่ก็มีบอกด้วยนะครับขวานตอนนี้วันนี้ราคา 0.35 ลูมี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ดอกไม้เหลืองนะครับอย่างเช่นผมจะขายดอกไม้เหลืองนะที่ผมฟาร์มได้วันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่เราจะขายเป็นลูมี่นะ 0.53 ลูมี่นะครับนี่เราก็ นำไปใส่ในเว็บไซต์ Megaland ได้เลยครับ 0.53 ลูมี่อะไรแบบนี้เราก็กด sell เลยนะครับ กด sell มันก็จะเข้ามาในตลาดนะครับ เข้ามาตรงนี้นะ มันก็จะเข้ามาตรง on sale นะครับนี่ on sale เห็นไหม ก็คือของที่ผมขายไปแล้วเนี่ยมันก็จะกด sold out นะครับผมของที่ขายเข้าไปในตลาด พอเราวางมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ เงินมันก็จะเข้าไปใน เนี่ยครับ Bitkub NEXT ของเรานะครับ ก็จะเป็นจำนวนเงินลูมี่นะ แล้วก็ไปโชว์ในเกมอย่างนี้นะครับเนี่ยการทำรายได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมพยายามฟาร์มของฟาร์มแร่แล้วก็ไปขายในตลาดนะครับ การขายผมก็เคยพูดแล้วว่ามันจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ การขายของในเกมนี้ก็คือ 1 ก็คือสามารถขายได้กับ NPC คารี่เลยนะครับผมแต่เราต้อง ขั้นแรกสำหรับสายฟรีเนี่ยต้องขาย ผลผลิตนะครับ ในแปลงก่อนนะครับแล้วพออัพเลเวล2เราถึงจะขายพวกดอกไม้ไอเทมต่างๆได้กับ NPC เลยนะครับอย่างที่2นะครับก็คือไปขายใน Mega Land นะครับ Mega Land นะตรง Marketing นะครับจะมีของทุกอย่างนะครับที่เพื่อนๆที่เล่นเกมเนี่ยนำมาขายกันนะครับของพวกนี้มีประโยชน์ทั้งหมดในเกมครับสามารถ นำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดคนเลยต้องการของทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะทำให้ฟาร์มตัวเองเจริญเติบโตและมีเงินลูมี่อยู่ในตัวค่อนข้างเยอะนะครับผม อย่างที่3นะครับเอาไปขายที่ไหนก็คือ P2P นะครับ P2P ไปตกลงกันในกลุ่มหรือทางแชททางเอาเองนะครับแล้วก็ส่งเลขส่งเบอร์อะไรให้กันแล้วก็กดเข้าตรง NFT ตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีของแล้วก็ทำการกดปุ๊บแล้วก็ทำการส่งแล้วก็ใส่เบอร์นะครับ เบอร์ของ Bitkub NEXT ของคนนั้นนะครับที่ตกลงราคาแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับเราก็จะสามารถรับเงินนะครับได้3ช่องทางกันเลยทีเดียวนะช่องทางที่4ผมจะไม่พูดนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องทางในการลงทุนแล้วนะครับผมไม่อยากแนะนำในเรื่องของการลงทุนเพราะทุกอย่างมันมีการเขาเรียกว่าอะไรล่ะมีความเสี่ยงของมันนะครับการลงทุนนะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับเผื่อมีคนสนใจผมจะพูดในส่วนของการลงทุนยังไงนะครับให้ผลตอบแทนยังไงนะครับผมโอเคเราพูดถึงของสายฟรีก่อนละกันนะครับใน1วันนะครับผมสามารถสร้างรายได้ได้นะครับเป็นค่าขนม300บาทนะครับในการเข้าต่อรอบก็คือ12รอบนะครับต่อ1วันเนี่ย ผมจะได้ทั้งดอกไม้ ได้ทั้งกล่องนะครับได้ทั้งรังผึ้งแล้วผมก็นำมาขายในเมกาแลนด์นะครับ ในเมกาแลนด์นะแล้วก็ผมก็จะเป็นเงินนะครับให้กับผมนะแค่ขวานตัวเดียวเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ30บาทนะครับถ้าได้ขวานแบบค่อนข้างดีหน่อยนะแต่ถ้าได้ขวานแบบค่า status แบบนี้นะครับเนี่ย -6 เนี่ยค่า energy -6 มันก็จะได้น้อยหน่อยนะครับได้ 0.1 ลูมี่อะไรเนี่ยมันก็จะขายยากหน่อยนะครับแต่ถ้า สมมุติว่าไป craft ที่ได้ -10 อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะ มีมูลค่ามากขึ้นนะครับ ที่ของที่เขาขายกันในตลาดนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Morning Moon นะครับ Village นะ ที่สามารถทำเงินและทำรายได้ได้นะครับใครสงสัยยังไงนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยทิ้ง คอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากจะรู้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนั้นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับเกมนี้มันสนุกนะครับแล้วก็ทำรายได้เทรดของทั้งนอกทั้งในได้นะครับผม เป็น เหมือนกับว่า ถ้าเป็นสายฟรีก็ไม่ใช่แบบเป็นถ้าใครขยันเยอะๆนะครับก็เป็นรายได้ ขั้นต่ำเลยนะครับ300 บาทขึ้นไปนะครับแต่ถ้าแบบสายฟรีเอาแบบ เล่นเกมหาๆเนี่ยอย่างน้อยๆแหละผมว่า50 บาทขึ้นอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยๆ1วันเนี่ยเพื่อนๆจะเจอดอกไม้อยู่แล้วแหละขั้นต่ำ2ต้นนะครับแล้วก็รวมรังผึ้งอีกผมว่า50 บาทชัวร์ๆได้อยู่แล้วนะครับผมถ้าใครเจอกล่องก็อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ไปในแต่ละวันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้นะครับถือว่าเป็นคลิปแรกของผมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆนะครับก็จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับใครอยากให้ผมอธิบาย อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม